ทางสื่อมวลชนได้รายงานว่าในจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้นำรัฐบาลท้องถิ่น นายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ดำเนินการปราบปรามกับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ โดยเฉพาะในบ้านคันทดตำบลขวางอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการลักลอบขายยาเสพติดและการมั่วสุมเสพยาต่างๆกันมาก่อน เมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2567 นายหมวดเอกทัศน์ ศรีดุษฎีช่วยป้องกัน จังหวัดสุพรรณบุรีนำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดสุพรรณบุรี ไกรศรีออกตรวจสอบที่บ้านเลขที่ 186 ต.ไผ่ขวางอ.เมือง จังหวัดสุพรรณบุรี พบกับนายสถาพรสุวรรณเหนาหรือโอ๊ตคันทศ อายุ 32 ปีที่กำลังอยู่ที่บ้าน และพบยาบ้าจำนวน 30 เม็ด ซึ่งอยู่ในซองพลาสติกซุกไว้ใต้หมอน โดยนายโอ๊ตได้ยอมรับว่าซื้อยาบ้ามาจากจังหวัดชลบุรี และนำมาเพื่อการเสพติด นอกจากการเสพยานายโอ๊ตยังมีอาชีพเสริมเป็นนักบินรับจ้างในการวิ่งรับส่งยาบ้าให้แก่เอเย่นในพื้นที่ โดยทำงานอย่างไม่เป็นทางการและมีประวัติการกระทำผิดกฎหมายทางอาชญากรรมมาก่อนหน้านี้อีกด้วย ที่สำคัญที่สุดคือการให้การเมื่อถาม โดยเจ้าหน้าที่นายโอ๊ตได้ยอมรับประวัติการกระทำอย่างนี้ และจากการค้นพบเช็คประวัติพบว่านายโอ๊ตมีคดีการกระทำผิดกฎหมายทางอาชญากรรมมาก่อนหน้านี้